เรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคนะครับ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนก็คือการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน เพราะว่า ถ้าเกิดพี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่แรกก็คือตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำเนี่ย ก็จะเกิดความยั่งยืน ผมยกตัวอย่างเรื่องของระบบประปาหมู่บ้าน
ค่ะ
นะ ประปาหมู่บ้านเนี่ยก็ถือว่าเป็น หน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะต้องหาน้ำสะอาดเนี่ยให้กับพี่น้องประชาชน
อืม
นะ ในส่วนของท้องถิ่นเองก็จะแยกกับ ระบบประปาของภูมิภาคประปานครหลวงอันนั้นก็จะมีพื้นที่หรือครัวเรือนที่ดูแลต่างหากไป แต่ถ้าเกิดนอกเขตประปาภูมิภาค หรือประปานครหลวงก็จะเป็นหน้าที่ของ ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ต้องดูแล นะฉะนั้นในการเข้ามามีส่วนร่วมของประชาชนตั้งแต่ต้นน้ำก็คือเรื่องของการวางแผนพัฒนาท้องถิ่น
อื
นะฮะ
ม
ก็ในคณะกรรมการพัฒนาแผนพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีผู้แทนประชาชน
ค่ะ
เข้ามาร่วมวางแผนนะครับ อันนี้ก็คือตั้งแต่ต้นน้ำ ส่วนกลางน้ำก็คือเมื่อมีโครงการทำโครงการ เรียบร้อยแล้วเนี่ย นะครับในระหว่างดำเนินโครงการก็อาจจะมีการติดตามผลโครงการตรงนี้ประชาชนก็มาตรวจสอบได้ แล้วก็เมื่อโครงการสำเร็จแล้ว ก็จะมีการถ่ายโอนให้ประชาชนเข้าไปบริหารจัดการ อย่างเช่น ระบบประปาหมู่บ้าน ก็จะมีคณะกรรมการบริหารกิจการประปา ซึ่งเป็นภาคประชาชนดูแล
อืม
ส่วนราชการก็จะให้ภาคประชาชนดูแล
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ถ้ามีการซ่อมเล็กก็เป็นหน้าที่ของประชาชนที่จะทำการซ่อมแซมเอง เช่นเปลี่ยนท่อเล็กๆน้อยๆนะครับ
ค่ะ
เปลี่ยนก๊อกตั้งมิเตอร์เนี่ยเขาทำได้
นั่นก็จะมีงบประมาณ
เขาก็จะใช้ ค่าใช้จ่ายจากการที่เขาเก็บค่าน้ำจากพี่น้องประชาชน
อ๋อค่ะค่ะ
เสร็จแล้วถ้าเป็นการซ่อมใหญ่เป็นการซ่อมทั้งระบบ
ค่ะ
เป็นการพัฒนาระบบ เป็นการจัดการทั้งระบบก็จะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาดำเนินการนะครับ ผมยกตัวอย่างที่ดำเนินการสำเร็จก็คือที่
อืม
องค์การบริหารส่วนตำบลไร่โคกอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนะฮะใกล้ๆนี้เองปรากฏว่าเขาดูแลการจัดการน้ำประปาหมู่บ้านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ใน 6 หมู่บ้าน นะครับ 880 ครัวเรือนนะครับ โดยสามารถจัดหาน้ำสะอาดได้ตามมาตรฐาน นะโดยประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วม
อืม
แล้วก็ได้มีการเอาน้ำเนี่ยประชาชนเองก็เป็นคนตรวจคุณภาพน้ำว่า
อืม
น้ำเนี่ยมันมีกลิ่นไหมมี ได้มาตรฐานไหมโดยประชาชนก็ได้รับการอบรมนะฮะอย่างกรรมการบริหารกิจการประปาก็ได้รับการอบรมเขาสามารถตรวจสอบคุณภาพน้ำได้ในเบื้องต้น
ค่ะ
แล้วก็ ทางองค์การบริหารส่วนตำบล ไร่โคกเองเนี่ยก็เอาตัวอย่างน้ำเนี่ยให้กรมอนามัยได้ตรวจ หรือประปาภูมิภาคได้ตรวจ
อืม ค่ะ
นะครับว่าได้คุณภาพไหมตามมาตรฐานของกรมอนามัย ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เกิดความยั่งยืน เพราะว่าประชาชนก็มีส่วนร่วม ขณะเดียวกันก็มีการตรวจคุณภาพน้ำอย่างดีนะครับ แล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยสามารถจะ ทำเป็นประปาดื่มได้ นะซึ่งถือว่าเขาพัฒนาไปได้ไกลมากครับ
อืม ค่ะ